ครูจะทำให้พวกเธอดูการที่จะทำให้เครื่องบินจำลองนี่นั้นมันล่อนไปได้ไกลยิ่งขึ้นพวกเธอจะต้องดูจากแรงลมสักก่อนตอนนี้จะเห็นได้ว่าลมนั่นมันพัดมาในทางทิศเหนือฉะนั้นพวกเธอจะต้องปามันไปในทางทิศใต้เพราะแรงลมนั้นจะเป็นสิ่งที่ช่วยผลักดันให้มันไปได้ไกลยิ่งขึ้นนั่นเอง มันโง่หรือมันโง่กันแน่วะนะ แรงอะชุบ ง้อเป็นไง แม่งยังจะมีหน้ากลับมาหากูอีก ตีกอล์ฟเขาทำแบบนี้กันสินะก่อนอื่นเล็งแล้วก็หวดโอ้โหไปทั้งไม้เลย มึงตีกอล์ฟเป็นปะเนี่ยเป็นสิวะ นี่คุณปู่เอาจริงเหรอเนี่ยโอ้คุณปู่หนูว่าอย่าทำเลยดีกว่านะคะใช่ผมเห็นด้วยมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะโอ้ไม่นะโอ้ เจ็บไหมนะเป็นไรไหมคุณปู่ผมบอกแล้ว กินเยอะๆนะเจ้ากวางน้อยเอาแล้วมึงจะกัดถ้วยไว้ทำไมเนี่ยเฮ้ยปล่อยปล่อยกูบอกให้ปล่อยโอ้ยแม่งเอ้ยไม่รู้จะด่ามึงยังไงนอกจากคำว่าไอ้สัส เจ้านายผมอยากเล่นกับเจ้านายจังเลยเจ้านายครับ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ด่างฮะ
ลงมาเล่นกับผมหน่อยสิครับเจ้านาย
อะไรของมึงเนี่ยโอ้ย
โอ้เจ้านาย
โอ้ยมึงอยากเล่นอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอ้ยมึงไม่ต้องรักกูมากขนาดนี้ก็ได้บ้าง
ผมอยากเล่นกับเจ้านายใจแทบขาดอยู่แล้วเจ้านาย ผมรักเจ้านายนะครับเจ้านายครับ
มึงพอได้แล้ว
โอ้โหท่าทางมึงคงอยากจะไปจนใจแทบขาดเลยสินะ โอ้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 อ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆจะขับชนตูดกันเฉยเลย ผมชอบฮาโลวีนอ้า อ้าโอ้ยหน้าขมำเต็มๆเลยเมื่อกี้อุ้ยจับดูสิฟันยังอยู่ไหมโอ้ยก็ยังชั่วดีนะยังเหลือฟันไม่เคี้ยวลูกอมอยู่ เอาลงไปได้แล้วมึงลงไปเฮ้ยมึงอย่าสั่นรถเข็นซิ มึงให้กูลงก่อนมึงก็เห็นอยู่ว่ากูอ้วน อย่าสั่นรถเข็นนะมึงอย่าสั่นอ้ากูก็บอกว่าอย่าสั่น ก็ช่วยไม่ได้ใครบอกให้มึงขึ้นไปนั่งบนรถเข็นตั้งแต่แรกเลยอีดอกมึงก็เห็นนี่ว่าตัวมึงนี่ยังกับช้างมึงคิดว่าตัวมึงเล็กหรือไงเราสมน้ำหน้า ชึบฮึบอ้าโอ้ยเกือบหัวแตกแล้วกูนั่นพ่อไม่กลัวเหรอนะจะไปกลัวอะไรมันก็แค่สเก็ตไฟฟ้า ไงล่ะหงายท้องหงายไส้ยิงกับอึงอ่างโดนรถทับไปเลยแหละสิฮะสมน้ำหน้าโอ้ยไอ้ลูกเวน ลุยโลดเย้ฮ่า อ้อแม่งเอ้ยทั้งเจ็บทั้งอายโอ้ยเครื่องเล่นเวนแม่งกูไม่น่าขึ้นไปเล่นเลย ระวังนะ โอ้ยแม่งเสือกคว่ำอีก สวยชิบหายเลย เปียกหมดเลยเห็นไหม โอ้ยเย็ดแม่ง แม่งเอ้ยชิบหายละกู ว้า โอ้ยแม่งจุกไปจนถึงสวงโอ้ยพร้อมแล้วก็หวดเลยนะลูกค่ะหนูไม่ทำให้ผิดหวังแน่ คอยดูนะ โอ้โหชิบหาย เสียกโดนกระจกบ้านตัวเอง กูโดนด่ายับแน่กู เฮ้ย ตามมึงแล้วเพื่อนเอาเลย เอาเฮ้ยแม่งสไตล์เฉยเลย เอาเลยลูกลองขับดูเลย โอ้แม่งกูไม่น่าซื้อให้มันเลยเอาละลูกค่อยๆนะว้าว โอ้ยบอกให้ค่อยๆไง ขับจักรยานเฉยๆมันน่าเบื่อเว้ยมันต้องอย่างนี้ โอ้ยแม่งมีใครเห็นกูไหมเนี่ย ควายเอ้ยพร้อมนะไปได้ เฮ้ย <laughs> ดูคุณพ่อสิลูก โอ้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ผมไม่เป็นอะไรเอาเลี้ยวสิลูกเลี้ยวสิเลี้ยวสิลูกโอ้เกือบพาคุณยายชนรั้วแล้วไหมล่ะหนูขอโทษค่ะคุณยาย สามีของฉันเขาพยายามหัดขับรถด้วยตัวเองดูซิว่าเขาจะทำยังไง <gasps> โอ้ my god เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้สรุปคืออดแดกสินะแม่งโคตรน่าเสียดาย เอาเฮ้ยอีกแล้วเหรอวะเนี่ยอะไรวะ อ้าวเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน โอ้โห เป็นไงรู้สึกยังไงกับวันเกิดของเธอเหรอโอ้มันวิเศษมากเลยเหรอโอ้ไม่นะโอ้ไม่ Happy birthday to you เอาเลยลูกลุยเลยโอ้โหโอ้โหถึงกับจะปั้มเค้กเลยแล้วลูก พร้อมนะค่ะหนูพร้อมอยู่แล้ว โอ้ โอเคไหมลูก ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย หนึ่งสองสามฮึบ แม่งล้มกันยกตี้เลย ขอฝากกันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกด sub และแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของคุณและคนอื่นๆได้รับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับและไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll